ปิดความคิดหยุดคิด <c oughs> เพื่อจะได้หยุดทุกข์พวกเรามารวมกันปฏิบัติเพื่อมุ่งสู่ไปสู่พระนิพพานเพาะวมาพระนิพพานเป็นที่พ้นทุกข์ทีนี้ช้าเอ้ามาเนี่ยเราก็เอาจิตของเราเนี่ยแหละสร้างพลังของจิตขึ้นมาเพื่อจะเป็นจิตที่รู้ตื่นเพื่อจะทําให้จิตเป็นผู้รู้แจ้ง เมื่อจิตรู้แจ้งแล้วจิตก็คลายหนึ่งสิ่งที่เป็นความรุ่มหลงสิ่งที่เป็นความต้องการในสิ่งหนึ่งต่างคลายออกจากสิ่งสมมุติทั้งหลายถ้ามันไปถึงแล้วแม้แต่วิมุตนะแม้แต่ความหลุดพ้นแม้แต่พระนิพพานมันก็ไม่ไปเลยไม่ต้องการแล้วคือถ้าคนถึงแล้วเนี่ยหรือว่ามีอยู่แล้วในสิ่งสมมุติหรือว่าสิ่งที่ไม่ใช่สมมุติก็ตาม ที่เป็นถึงความสุขแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องการความสุขอะไรแล้วเพราะว่ามันถึงแล้วในผลที่ได้รับมาเพราะนั้นคนเราหรือว่าดวงกิจทุกดวงกิจที่ยังอยู่ในวัฏสงสารเนี่ยต้องการความสุขต้องการความพ้นทุกข์ทีนี้ถ้าเกิดว่าต้องการความพ้นทุกข์ก็ต้องคลายความรุ่มหลงไม่ต้องไปหลงในสิ่งใดในสมมุติต่างๆที่อยู่ในโลก ไม่ต้องไปหลงไม่ต้องไปต้องการอะไรทั้งหมดในทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกไม่ว่าจะสงสารเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในสวรรค์อยู่ในบาดาลหรืออยู่ในมนุษย์โลกเองหรือว่าต้องการจะไปนรกก็ไม่ต้องการก็คือไม่ต้องไปยึดไม่ต้องไปหลงไม่ต้องไปอยากให้มันเป็นอะไรให้มันมีอะไรขึ้นมาในเราและไม่ต้องการและไม่ต้องไปยึดติดในสิ่งสมมุติต่าง แล้วก็อย่าไปทำอะไรที่มันผิด,ก,ดกฎกติกาของความดีก็คือการเบียดเบียนตนเบียดเบียนผู้อื่นก็อย่าให้มันมีขึ้นมาในตนทำอะไรก็อยู่ในกรอบของความพอดีพอประมาณอยู่ในความเป็นกลางทำกับไม่ทำให้มันเสมอกันตั้งแต่วางจิตนั่นนะวางจิตก็คือวางสภาวะธรรมของจิตผู้รู้ให้เป็นจิตที่อยู่เชยเชยนีนนะ่จิตก็คือเรานั่นแหละ มันเกาะเกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติเป็นตัวเป็นตนของเราขึ้นมาเมื่อมีความยึดถือในตนก็เลยได้หลงไปทําสิ่งต่งางๆเพื่อให้ตนได้พ้นทุกข์บางทีก็ทําแบบไม่รู้ว่าทําไปแล้วมันไปเบียดเบียนใครหรือเปล่าทําแล้วมันจะกลับมาเบียดเบียนตนหรือเปล่าก็ทําด้วยความลุ่มหลงก็เรียกว่าหลงไปในาฝ่ายไม่ดีทีก็ทําด้วยความ ปัตนาดีอยากจะได้ดีให้แก่ตนให้แก่ผู้อื่นก็มีแต่ทําไปแล้วแบบทําแล้วไปยึดติดในความดีที่ทําก็เรียกว่าหลงดีในความหลงนี่ก็เป็นกิเลสถ้าเราครบกับกิเลสย่อมไม่ถึงความพ้นทุกข์ทีนี้ทํำยังไงล่ะถึงจะถึงความพ้นทุกข์พุทธองค์ก็ชี้ให้เห็นหนทางที่ด,ดำเนินไปสู่ความพ้นทุกข์ก็คือมรรคแปด ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ถนัดที่จะไปศึกษาหรือว่าทําความเข้าใจเขาว่ามรรคแปดมันมีอะไรบ้างที่มันมีแปดตัวนี่นะก็คือความเห็นถูกคิดถูกพูดถูกทําถูกกระทาในสิ่งที่ถูกเรียงเี็บในสิ่งที่ถูกมีความขยันหมั่นเพียรในสิ่งที่ถูกมีความระล,ลึกรู้ในสิ่งต่างๆในสิ่งที่ถูกแล้วก็มีจิตตั้งมั่น ก็คือมีสมาธิในสิ่งที่ถูกแปดประการนี่นะย่อลงมาก็คือศีลสมาธิปัญญาเราก็มาดำเนินตามศีลที่มีกรอบกติกาที่เป็นศีลแห่งความดีหรือว่าคนดีไว้อย่างน้อยห้าข้อก็คือห้ามฆ่าสัตว์ชีวิตห้ามลักขโมยสิ่งของเข้าของผู้อื่นห้ามขโมยคนลักความลักของผู้อื่นที่เขามีเจ้าของเงินนั่นะ ห้ามพูดไม่จริงห้ามดื่มของมึนเมาเหตุของสิ่งที่เป็นสิ่งของมึนเมาห้าประการนี้เนะี่ยถ้าเรารักษาได้เนะี่ยอย่างละเอียดหรือว่าอย่างดีงามขึ้นไปนะเราก็ไม่ได้ตกนรกแล้วต่อไปเนะี่ยต่อไปนี้อันสุดท้ายแล้วที่จะปิดประตูนรกก็คือจากโสดาบันปิดอบายภูมิได้ ยังต้องเวียนเกิดเวียนตายไม่เกินเจ็ดชาติ